ได้นะคะ
อ๋อ ไม่ต้องจุดที่นี่ก็ได้ใช่ไหม
จุดที่นี่ก็ได้ค่ะแต่ฝนตกเนาะ เอาน้ำไปด้วยคนละขวดนะคะ เป็นน้ำขมิ้นส้มป่อยขององค์พระธาตุค่ะ อันนี้เขาจะมีเขียนไว้หมดแล้วเนาะ เราแค่จุดแล้วก็อธิษฐานเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้แม่เล็กพาทุกคนมาที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ จังหวัดลำพูนค่ะ วันนี้เราจะไปเข้าไปไหว้พระธาตุข้างในด้วยกันนะคะ ทุกคน วันนี้มาเจอฝนตกพอดีเลยค่ะ มาค่ะ สวยๆ
วันนี้โดนถอดรองเท้าเปียกไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุด้วยกันนะคะ วันฝนตกพรำๆ พอเข้ามาแล้วก็นี่ก็จะเป็นเหมือน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ตุงเนาะ เพราะว่าถ้าตุงต้องเอาตังใส่ใช่ไหม ถอดรองเท้าตรงนี้เหรอคะ ไม่ไหว้เหรอคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ แม่เล็กก็จะพาทุกคนนะคะ เดินรอบองค์พระธาตุก่อนนะคะ ทุกคน อธิษฐานไปด้วยกันนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ แม่เล็กจะพาทุกคนเดินรอบองค์พระธาตุสามรอบก่อนนะคะ แล้วก็เราค่อยจุดธูปไหว้นะคะ บริเวณรอบๆองค์พระธาตุนะคะ ก็จะสวยงามมากค่ะ แต่วันนี้เป็นวันฝนตกนะคะ ก็จะมีคนน้อยนะคะ แม่เล็กก็เดินสบายๆค่ะ พระธาตุหริภุญชัยนะคะ ก็จะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ผู้ผู้ที่เกิดปีระกานะคะ ก็จะ มาไหว้ขอพรเป็นสิริมงคลนะคะ นี่ก็เดินเรื่อยๆนะคะ สาธุสาธุด้วยกันค่ะทุกคน จุดส่งน้ำพระบรมมหาธาตุนะคะ สาธุสาธุ ก่อนกลับนะคะแม่เล็กพาทุกคนมาเดิน ชมบรรยากาศตลาดนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับวัดกับพระธาตุนะคะ
มันสวยอ่ะ
อันนี้ก็จะมีสินค้าของชุมชนนะคะ เป็นพวกผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมเป็นเสื้อผ้านะคะ เป็นของพื้นเมืองเขานะคะ ของจังหวัดลำพูนค่ะ สวยงามค่ะ แม่เล็กก็พาทุกคนมาเดินชมนะคะ ชมบรรยากาศนะคะเผื่อมี เพื่อนๆมีทุกคนคนไหนที่ว่าอยากมาเที่ยวนะคะ มาเดินก็มาได้นะคะ นี่ก็ก่อนกลับนะคะ ก็ พาทุกคนไปทานข้าวก่อนนะคะ ร้านที่อยากแนะนำนะคะ ร้านข้าวซอยบ้านยองนะคะ อาหารที่นี่นะคะ อร่อยแล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ มีเมนูหลากหลายนะคะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถสั่งได้ตามนี้ได้ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็ราคาก็ ราคาก็ไม่ได้สูงมากค่ะ คลิปนี้แม่เล็กก็ขอตัวลาแค่นี้นะคะ โชคดีมีความสุขทุกคน สุขภาพดีแข็งแรงทั่วหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ